ตำนาน แม่ใหญ่แฮก ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่ง มียายกับลูกชายผู้หนึ่งลูกชายไม่มีเมียแม่จึงไปหาสะใภ้มาเลี้ยง แต่อยู่มาหลายปีก็ไม่มีลูกกลัวไม่มีผู้สืบสกุลยายจึงไปเอาลูกสะใภ้ใหม่มาให้ลูกชายอีก เมียหลวงจึงบอกเมียน้อยว่า ถ้ามีท้องเมื่อไหร่ให้บอกนะ เดี๋ยวฉันจะเอายาให้กิน พอเมียน้อยตั้งท้อง เมียหลวงก็เอายามาให้กินนางเมียน้อยกินแล้วก็ทำให้แท้งลูกทันที พอท้องครั้งที่สองเมียน้อยท้องได้หกเดือน เมียหลวงก็เอายามาให้กินอีกเมียน้อยก็แท้งลูกอีกพอครั้งที่สาม เมียน้อยก็เลยรู้ทันเลยหนีไปอยู่บ้านพ่อแม่ เมียหลวงก็รู้เลยตามไปเอายาให้นางกิน แต่เมียน้อยไม่กิน เมียหลวงก็เลยเอายากรอกปากให้เมียน้อยกินจนเมียน้อยตาย พอผัวรู้ก็เลยฆ่าเมียหลวงตามกันไป เมียน้อยได้พูดก่อนตายว่า เมียหลวงตามอิจฉาฉันก็จะขอตามอิจฉาทุกชาติไป พอแต่เกิดชาติใหม่เมียหลวงเกิดเป็นไก่ เมียน้อยก็เกิดเป็นแมวอยู่ในครอบครัวเดียวกัน พอแต่ไก่ไข่ แมวก็ไปกินไข่ไก่แล้วก็ไก่เมียน้อยตามอาฆาตทุกชาติไปจนถึงชาติที่สาม เมียหลวงได้เกิดเป็นยักษ์ก็เลยบอกว่า พอพระพุทธเจ้ารู้ก็บอกให้หยุด ให้รักให้สามัคคีกันนางยักษ์ก็เลยบอกว่า ข้าพเจ้าจะขอไปอยู่ทุ่งนา ด้วยความที่นางเป็นยักษ์นางจึงรู้จักฝนฟ้าอากาศ แห้งแล้งชาวบ้านก็เลยเคารพนับถือ นำข้าวปลาอาหารมาถวาย ชาวบ้านจึงเรียกว่า ตาแฮก แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นแม่ใหญ่แฮกนั่นเอง